เอามันแปลกประหลาดล้ำอย่างกันยังว่า
เออ
บ่บ่อย่างนี้มีแต่จิกกันตีกันจิกกันจิกกันจิกกันงงกัน
เออๆหยุมกันมันนึงเพื่อนอยู่
ห้อยขนออกคุณแล้วบ่แม่น
<laughs>
บ่แม่นว่าตีกันหยอกกันซื่อดิ
อืม
เออ
คันตามที่จริงมันหยอกกันก็คือมันมาขึ้นหลังกันมันบ่ล่ะมัน
บัดนี้
เออๆๆเออ
หยอกกัน อันนี้ตีกัน
โอ้แตะกอนขี่หลังกัน
เออ
บาดนี้มาตีกันเลย
ห้วยคำแม่นนั่นเราพื้นคนก็ว่ามันเมาอยู่หน้าหันแล้ว
อืม
<laughs>
พ่อจ่อยได้ตีเพิ่มหา
ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมวันนี้โอปอพารวยก็จะมาตามแนวทางของพ่อจ่อยนะครับผมมารับชมรับฟังแนวทางของพ่อนะครับเนาะ ครับหลังจากคืนวันพระมาแล้วพ่อฝันเป็นแบบไหนนะฮะได้ยินข่าวว่านกเอี้ยงมาอีกแล้วนะครับผมมาหาพ่อมาเกาะอยู่แถวๆนี้ครับบริเวณนี้แหละครับผม
ว่าบ่ป่วยนี่ขวัญนี่ขวัญ
มาหลายตัวด้วยนะครับ
อยู่
ครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ
แจกคำว่าแจกนี่ ปลามันตีกองเรา เอาไว้มันไหนก็บ่ดีแต่ว่าว่างว่างน้ำไหล
ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปคุย
กองเอาบัวลง กองกองห้างห้าง กองบ่ดี
สอบถามแนวทางกับพ่อจ่อยกันครับผม
อืม มันตี
ว่า
ครับสวัสดีครับพ่อครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีพ่อจ้อยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อันใดแปลกๆว่า
คือว่ามีแนวแปลกๆเอ้า
ลูกเลี้ยงลูกเลี้ยงตีกัน
มันบ่
ลูกเลี้ยงตีลูกเลี้ยงตีกันห้าตัว
เออบาดนี่
ตีอยู่ปลายไม้ตกลงมาขี้ดินนี่ตีกัน ฆ่ากันลุมลุมลุม
เออย่องกันอยู่หั่นน่ะ
นกเอี้ยง
ย่องกันเนี่ย
คือเก่าน่ะบ่
บินขึ้นตกกไม้ตีกันอีกตกมาอีกย่องกันที่ขี้ดินอีก
เออ หาตัวเลยน่ะ
พันกันลุมบุมลุมบุมลุมบุมเทั้งห้าตัว
ทั้งหาเลยบ่ ว้าถูกขนาด
จ้างว่าแท้บัดนี้นกเอี้ยงหาตัวตีกัน
บ่ปากบ่บ่มีแต่กิ๊ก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 ใส่กันเลย
เออเออ
เออ
บ่มีว่าบ่มี
อืม
ขั้นตีสองตัวนี่ก็ที่พ่อว่านั่นอยู่นี่ตีหาตัวนี่แหม
บอกเลย ห้าตัว ห้าตัวเอาพันกันเลยพันกันลอมบอมลอมบอมลอมบอมลอมตกมาแต่ไปไหม
เออเออ พันกันลงมาเลย
พันกันลุมบุมลุมบุมลุมบุมมาเลยบึบขี้ดินเลย
เออ
นี่นี่ตัวนี้
ตีกันต่ออีก
ตีกันตัวละบินกันอีกตีกันอีก
เออ
สองเทีย
เออ
ตกลงมา
เอ๊ะ
สองเทีย
มันญาติอิหยังกัน
จัก กับบ่รู้คือกัน แต่ว่าห้องเป็นจะตายเป็นจะล่มจะตายดิ
เออ
อืม
ใส่กันมันพันลำบอมลำบอมเรากิ๊กสุกสุกโตสุกกิ๊กกันนะ
เออเออเออ บ่ว่า
บ่แม่นบ่แม่นว่าตัวใดตัวหนึ่งซอยกันดิ
เออบ่แม่นบ่ล่มกันบ่ล่มตัวหนึงแต่ว่าจิกจิกกันอี
เนะกิ๊กกิ๊กกันบ่สุกตัวกิ๊กกิ๊กมั่วเบิดเลย
มั่วเลย เออ
เอ้ามันเป็นอีหยังตัวนี้
เออมันเขียนว่าบอกเลขบ่ถูกจริงงวดที่แล้ว
จัก
<laughs>
มาหาตัวมาหาตัวมาหาตัว
เออ อืม
หัวตัวนี้มั้งเนี่ย
เด้
หัวตัวนี้มั้งประมาณสี่โมงเนี่ย
โอ้ยคันมาเร็วกว่านี้ได้ได้จังได้พอดีแต่ได้เบิ่งช็อตเด็ดเลย
อ่าได้จังหวะเลยมาเบิ่งเลยมาเบิ่งตอนเด่นเลยได้ถ่ายความได้
เออ
โอ
เออ
รูปความ
้เสียดายเนาะเสียดายนะพ่อเนาะ
อืมเสียดายเสียดาย
เฮาก็หนีบ่หั่นนี่
หัวตัวนี้มั้งได้ได้นี่
อืม
อืม
หาตัวนก
มาจังไรบ่นี่ห้าตัว
อืมนกเอี้ยงจั่งใดมาตีกันตั้งห้าตัว
มาก็บินมาที่แรกบินมาสองตัว
อืม ครับ
เออ
สามตัวหนึ่งบินมาห้างน้ำกันมาจับกกเดียวกันโบกันบ่ทันโดดใส่กันเลย
เออ เออ เนี่ย
ไล่กันอุ้มอุ้มลูมอุ้มอยู่ทึ่งใบไม้ที่แรกกับใบไม้
เออ ย้อน
ตกลงมาทีละหน่อยตกมาทีละหน่อยเอากันลงมาเอากันลงมาจนฮอดขีนปั๊บ
เออ เออ โอ
อื้ ม
ย้อนมื้อนี้ล่ะบอกเลขบ่ถูกว่าติ
เออ
<laughs>
สิบ่หาเก้าซะบ่ลูกเอี้ยงหาตัว
นกเอี้ยงห้าตัวเด้
เออ
แต่ว่ารอบแรกพ่อจ้อย
บ่มันบ่ได้แล้วมันบ่แม่นหาเก่าเด้มันศูนย์ด้วยกันแหม
พ่อจ้อยเพิ่นปล่อยมารอบแรกนั่นย่ามาบอกว่าจังไดบอกค่ะทวนเองนะคะรอบแรก
มันศูนย์ไง รอบแรกมัน ยาเรามาบอกป่าน่ะ
ค่ะ
เราบอกเราเอาป่ามาให้สามตัว
เออ
อืม
อ่า
รอบแรกอะอือๆ
รอบแรกเรามาให้เอาป่าสามเออมันออกแปดสาม
ที่มันออกแปดสามน่ะ
เออ
เฮาไปตีปลาเป็นเจ็ดเนาะ
อืม
บัดเรามาต่องวดว่าจังไดค่ะบัดนี้
เรามาตัวงวดเราบอกว่าการมาเก่งลงงุ้มหมดเลยห้ามใส่ห้ามใส่แนว
เออ เออ
เศร้าเอาปลาให้แล้ว
จับปลา
เออ เข้าป่าให้งมเอาบัดนี้
ไปงมเอา
งุ้มบ่มีความสามารถงุ้มหมดเลย
เออ
อ๋อ
เอองุ้มได้ก็ได้งุ้มบ่ได้ก็บ่ได้แล้วว่า
เออ
พอจะจ้อยได้บ่บัดนี้งมได้บ่
โอ้ยงุ้มไปงุ้มไปปีงเต่าใส่ ใส่ดักแล้วดินลบดินตายอยู่แล้วก็หัวยุ่มๆแล้วยังนี้เลยแล้วยัน
<laughs>
เออเออ
ได้
เออ
โอ้หลอกกูลงสิปีงกันพวกนี้ด่ากันนี่หลีมื้อนั้นด่า
อ
เออ
แล้วหัวยุ่มๆแล้วยังนี้เลย
ืม
ค่ะมื้อนั้นได้ตีกันหาเก้าแปดครับ
เออ
อืม
เออ
หาหกแปดเนาะมันตัวเดียวกันเก้าก็หกแล้วก็หนึ่งห้าแปดหนึ่งแปด
อืมเออ
อายุพ่อจ้อยหกหนึ่งหกสองมื้อนั้น
เออ
ตีกันไว้
บ่วนบ่วนพ่อจ้อยนี่คือตีเลยตีตรงๆเลยถ้ามันเลขสามตัวถ้ามันมาตรงอีหลีนั่นก็คือ ห้าแปดหนึ่ง
ห้าแปดหนึ่ง
หนึ่งแปดห้า
ห้าแปด
หนึ่งแปดห้าห้าแปดหนึ่งหนึ่งแปด
อ่า
อืม
คือตรงๆเลยคันเราว่าคันปิงจับอยู่นี่ตัวหนึงเนาะเมื่อไปดึงออกเนาะ
เออ เออ
อืม
มันบ่ออกปิงตัวเท่าสามนิ้วนี่เนาะ
เออ เออ
ค่ะ
ดึงแขบแดงเป้งๆดึงยังไงบ่ออกโดดตัว
เออ
อืม
โดดทูไทย
เอาดากไถ
<laughs>
บัตร
หญ้า
ไถเอาปิงออกป่ะพ่อ
ดิ้นลบดิ้นตาย
เออ เอฟ ซี โทรหาบ่ค่ะ
หลายอยู่
เพิ่นแปลให้ว่าจังไดแหน่ เพิ่นแปลบ่
คนลังคนก็ ว่า มันสิคือป่าสามตัวแล้วแล้วเขาเจ้าว่า
เออ
ระวังดีด้วยว่าซั่น
มันสิเป็นตัว
เออ
บ่ระวังแล้วสนุกก็ซื้อรถแล้วสนุก
ใดฮะ
<laughs>
ห้าแปดหนึ่งแล้วก็หนึ่งแปดห้า
เออ
อืม
แต่ว่าอันก้นก็เป็นเก้าเด้
เอ้า
ที่สิเก้าแปดบ่ปิงจับก้นไหม
ลางคนก็ว่าอยู่ว่าเก้าแปด
เนาะ
เออ
แต่ว่าพ่อจ้อยก็ว่าหาเก้าแปดอยู่ที่
แล้วแต่สิตีไป
ตีมาอยู่ครับตีมาอยู่
แรกพ่อจ้อยเป็นหาเนาะ
เออ
แต่ว่าพ่อจ้อยนี่เห็นนกเอี้ยงตีกันนี่พ่อจ้อยว่า
ตีมาอยู่
ห้าศูนย์เลย
ห้าศูนย์
เออ เออ
ห้าศูนย์ตัวเดียวโคโลเลย
มันตีกันมันศูนย์
เออมัน มันศูนย์ด้วยกัน
อ่า
นกเอี้ยงห้าตัว
ต้องเรียกหาตัว
อื
แต่ว่ามันตี
ม
มันตีกันแล้วมันบินกันไปสองเทีย
เออ
คันว่าแมนห้าศูนย์กับแมน สองศูนย์ คันว่าคันมันบ่เป็นเลขสามตัวคันเป็นเลขสามตัวก็เป็นสองห้าศูนย์
เอ
อืม
เอามันแปลกประหลาดล้ำอย่างก็ยังว่า
เออ
บ่บ่อย่างนี้มีแต่ตีกันตีกันนี่จ้ะจ้ะจ้ะงงกัน
เออเออหยุมกันมันนึงเพื่อนอยู่
ห้อยขนออกคุณแล้ว บ่แม่นบ่แม่นว่าตีกันหยอกกัน
<laughs>
อืม
ซื่อดิ
เออ
คันตามที่จริงมันหยอกกันก็คือมันมาขึ้นหลังกันมันบ่
บัดนี้
เออเออเออ
ล่ะมันหยอกกัน
เออ
อันนี้ตีกัน
โอ้ตะกอนขี้หลังกัน
เออ
บาดนี้มาตีกันเลย
ห้อยคันแม่นนั่นเราพื้นคนก็ว่ามันเมาเราอยู่หน้าหันแล้ว
อืม
<laughs>
พ่อจ้อยได้ตีเพิ่มหาศูนย์
เออ
อ่าศูนย์ศูนย์สองสละเด็ก
อืม
ศูนย์หาศูนย์ก็
มันสองเทียดิ
มันสองเทียโอ้มันเฮ็ดให้เบิ่งสองเทียแม่นบ่
อืม
อืมสอง
เฮ็ดให้เบิ่งสองเทียว่า
สองเทียแล้ว
หาศูนย์ก็ศูนย์สองสอง
ตกลงตกลงข้างล่างสองเทีย
อ่าตกกลางสองเทียไหม
ศูนย์
ครับ
อืม
เออ โอ้
มานี่พ่อจ้อยฝันแปลกประหลาด
เอ้า
อ้าว
ฝันอีกบ่จ้า
ฝันว่าจังได๋บาดนี้เอ้าบาดนี้
ฝันว่าจังไดพ่อ
แต่ว่าเลขที่ถือว่าสมมติเด้ออัน
อืม
จ้า
เลขไอ้ห้าแปดหนึ่ง
เออ
พ่อจ้อยพ่อจ้อยซื้อได้แล้วพ่อจ้อยก็เลยมาฝัน ฝันว่าไปเลยไปว่านป่า
อืม
ว่านป่าปากปากของแวงแวง อันนี้ปากมันมันสิตีไม่แง่ยิงสิปากมันตะกี้มันสิเป็น
เออ
อืม
มุนๆสิปากของ
เออ
อืม
แล้วมันสิแตก มันสิแตกแต่อยู่รอข้อมันนี่สิเป็นแบบลักษณะนี่เอา
เออ
เอาอัน เอาง่าลงนี่สิมันก็บ่มันก็บ่แน่นแล้วเว้ย
เออเออ เออเออ
ก็จ้อยก็ตั้งไว้ตั้งไว้ถึง ว่านปลาไป ได้แตะเป่าคอก็บดุกยัดลงยัดลงยัดลงจนเต็ม
อืม
จนเต็มมานี่พอจ้อย ง่ายคลองนั่นเอามาไว้วางวางน้ำไหล
เออเออเออ
มันเต็มแล้วคือมันคือสิบ่ลมหมดที่ว่าซั่น
เออ
อืม
ว่านไปเสียวให้มันเต็มให้มันเต็มก็คักนะให้
เออ
อืม
มันยัดบ่ลงนะ
เออ เออ
จ้า
ว่านไป ว่านไปแหตกน้ำเลี้ยวก็มาคลองเห็นแต่คลองงวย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 ลง
เออ
งวยลงสิลงลงน้ำลึก
เออ
บ่ำรถลงน้ำลึกของ
เออ
โอ้ยแลนมาอย่างฟ้าขาด
<laughs> แม่นว่าของ
เออ ของ
ทีมฮอดแห
ที่โอ้ยบ่เบิ่งหนแหแลนมาของอย่างเดียวของของมันป่าเต็มเนาะ
เออ
โอ้ยก็เศร้าเด้เศร้าของเศร้าเอาของขึ้นมาง่าก็บ่มี
เออ
โอ้ยมันก็ออกเบิดเลยเนาะสิดอก
เออ
เอาขึ้นมาสิเหลืออยู่ครึ่งของ
อืม
เออ ปลาเต็มของเหลืออยู่เครื่องของ
เออเหลืออยู่ครึ่งของ
เออ
ง่าก็เสีย
แสดงว่า
ง่ากะเสีย
แสดงว่าอัน
เออ
เลขเข้าใจครึ่ง
เลขคนละครึ่งดิ
แสดงว่าเลขคนละครึ่งสิออก
เออ
จักแล้วจักมันสิเป็นจังได
เลขจะออกเลขดังเลยนี่
เออได้ครึ่งเดียว
เออสิออกเลขดังเลยนี่
โอ้อันมันเป็นนี่หยังมันเป็นนี่หยังของเลยนี่ว่าซั่นกูสิเหยียบซะบ่สิเหยียบซะบ่
เออ
อ
<laughs>
อืม
ืม
ใครอยู่คันบ่มีปลากูเหยียบแท้ๆวะ
อืม
เออ
ใครอยู่มันปลาเพิ่นเหลือครึ่งครึ่ง
เออ
เดี๋ยวครึ่งของ
ครึ่งของ
เออ
ง่าก็เสีย
เออ
ง่าก็บ่เห็นน้ำเพียงที่บ้าน
เออ
มันของตกลงไป
อืม
เศร้า โดดลงแล้วก็เศร้าเอาของ
อืม
เออ
ปลาออกบ่เบิด
แต่ว่าออกว่าเบิด
ออกบ่เบิดเหลือนี่เหลืออยู่ครึ่งนึง
เออเหลืออยู่ครึ่งเดียวได้ได้ปลาครึ่งเดียว
อืม
เออมันฟากหูลงไปนั่นแหละ
เออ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 
ฟากหูของลงไป
เออฮู้สิเนาะเออแม่นอีหลี
เออ
โอ้ยอย่าว่าอั่นไปออกเลขดังเด้อได้ครึ่งเดียว
เดี๋ยว ไม่จ้อยฝันเชียวขนาดนี้
<laughs>
คือว่าเทศถิ่มเทศทุ่มเลย
อืม
เอาที่แรกก็ว่างไว้ป้าหญ้า
เออ
เราห้องน้ำนี่มันไหลพอลิดๆนี่ละ
เออ
แล้วว่ามันเต็มแล้วมันบ่ไปดอกของมันหนักส่วนน่ะ
เออบ่คักใจเขานี่
เออเอามาออกมาเป็นแปลน
เออ
ว่างน้ำไหลเห็นดิบัดนี้ทั้งนั้นก็น้ำตัวลงมันก็ลึก
อืม
เออ
ทั้งนี้น้ำพอเพียงเอวนี่ทั้งนั้นน้ำลึก บ้านแหลงน้ำเลยเดี๋ยวกลับขึ้นมาเบิ่งของแล้วโงยโงยโงย
<laughs>
เห็นแล้วบ่ำเลือดของ
เออ
โอ้ยลงทั้งเลิกปุ่น
เออ
โอ้ยกระโดดลงน้ำเลยแล้ว
เออ
เศร้าเศร้าได้ทั้งปากนั่นน่ะเอาขึ้นมาโอ้ยยังไม่ได้กินนั่นสิเนาะ
<laughs> เกือบหนีหมดว่าติ
เหยียบนี่มัน
<chuckles>
เหลือครึ่งข้องบ่พ่อ
โอ้ยเหลือเครื่องของแล้ว
อ
เหลือครึ่งขอืง
ม
แต่ว่ามันมันเลขตัว
เอาจะตีเป็นยังไง
เออ
ตีไว้นี่สิถือคือเขาเสียเครื่องเดียวกับบ่จัก
โอ้ยมันก็สิทรงนั่นตั่ว
เออ
เอ้าก็บ่บ่ดังเดะล่ะเลขตัวนี้บ่ดังเดะล่ะห้าหนึ่งแปดนี่
ฮะ บ่ดังยังไงมันซื้อบ่ได้หรอกร่อนนี่
อันห้าหนึ่งแปดนี่
เออ
ฮ้วยคือว่าจั่งซี้
น้องหานก็ซื้อบ่ได้หรอก
ถ้าเลขพ่อจ่อยนี่ดังเลยวะ
เออ
จักจักวัน
<laughs>
บอกสิบตัวกับสามสิบตัวจะมันเป็นหยัง
เออ
แล้วก็อย่าลืมหกหนึ่งหก
หยังคือจังสิตีกันซั่นดิ
เออเนาะ
อืม
ตะกี้มีสองตัวสามตัวนึงมันมาแต่ไสซั่นดิ
เออ
ครับ
มาหรอกมาจับแม่กกนี่ใกล้ๆนี่
อืม อืม
ตีกันอยู่ทั้งพุ่น
โอ้อยู่นี่ติเดี๋ยวนี้
เออนี่กกดอกหลายๆเนี่ย
โอ้
เลขนกนี่ก็เข้าดีเด้เนาะ
อืม
อืม
มาแต่นกมา
ตีกันแล้วตีกันแล้วตกลงมาเรื่อยๆตกมาเรื่อยๆคือ
เออ ผู้ฮ้องบ่บอก
บ่ปากอ่า แต่ว่าเอ้าคือเป็นจังซี่ซั่นดอก
ฮ้วย
ไปตึกปากแล้วอยู่เครื่องของ
นกก็มาสูนให้กันอีก
<laughs> อืม
ยกศูนย์
<laughs>
สิออกหลักศูนย์บ่เลย
เออ
อืม
ย่านออกหลักศูนย์ลีอยู่เลย
เจ็ดเจ็ดนะ
อืออย่าว่าจั่งซั้นเถาะเว้ย
หน่วยอีหลีเนี่ย
เออ
เจ็ดนะลูก
มันสิสูนหยังล่ะบัดนี้
ครับ
แบบเที่ยวก้อนน่ะสิตีเป็นเก้าแปด
เออ
เก้าแปดหกแปด
อืม
อืม
เก้าแปดหกแปด
ปิง อืมจับคนแม่คน
จริง
ตีง่ายๆเลยนี่
มีเพิ่มก็ห้าศูนย์สองศูนย์นะครับเนาะที่มี
มัน
พิจารณา
เพิ่มนะครับ
ก็มือหานิ้วต้วยลงไปปุ๊บก็ห้าแปดเก้าห้าเก้าแปด
เปิง
ครับผม
แม่นก็หาเก้าแปดเนาะ
อันนี้ก็เป็นแนวทางของพ่อจ่อยนะครับมีเพิ่มก็ห้าศูนย์สองศูนย์นะครับเนาะ
ยังว่าระวังพอจ้อยตีนี่ฮะลางเดียวมันก็บ่ถือลางเดียวมันก็ถือ
เออ
ครับ
เอามันก็สิมาอยู่แต่รถพ่อนี่ล่ะบัดนี้
พิจารณาไว้นะครับเนาะ
ทะเบียนรถเจ้าติ
เก้าห้าแปดสี่นี่
เอาจัดแม่พ่อไว้
โอ
อืมเอาใช่ไหม
้
<laughs> เนาะพ่อ
จัดให้
เออ
คันถือกระจัดตัวเนาะเออ
เต็มเต็มใช่ไหม อืม สูบมันก็ลงมา
โลกกำลังแบบนี้นะครับ
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของพ่อจ่อยนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะฮะวันนี้มีเพิ่มก็มีห้าศูนย์กับสองศูนย์นะครับผม
ไปโทษ ที่เพิ่มเติมคือหาสี่กับสองศูนย์เนาะ
ครับก็พิจารณาดูนะครับ
บ่แท้
นกเอี้ยงมาตีกันห้าตัวนะครับเนาะ
นกตีกัน พอจ้อยบ่เคยเห็นว่านกตีกัน
ครับก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวย
มันเป็นหยังค่อยตีกันแต่มันอยู่ซื่อๆบินมาแล้วก็มาตีกันซื่อๆมาตีกันอยู่เทิง
อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเลยนะครับผม
แท้ๆว่าติ
ครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
อืมนกเอี้ยงนกเอี้ยงคือเก่าหั่นล่ะแต่ว่ามันมาเพิ่มอีกสาม